จากวัดสายชนรังสี สู่โรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์โรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์แหล่งบ่มเพาะคนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติมานานนับร้อยปี กว่า 123 ปีมาแล้ว จากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นที่วัดสายชนรังสี มณฑลปราจีน โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนอานัตยคม จากวัดสายชนรังสีมาตั้งใหม่ในบริเวณวัดปิตุลาธิราชลังสฤษฎิ์เมื่อปีพุทธศักราช 2450 และได้รับพระราชทานนามว่า เบญจมะ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2482 ได้ประกาศเปิดป้าย โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์โรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา นั่นจึงเป็นชื่อโรงเรียนตั้งแต่นั้นจนมาถึงปัจจุบัน เบญจมราชลังสฤษฎิ์ชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วไป เป็นโรงเรียนในฝันของเด็กๆ ตลอดระยะเวลากว่า100 ปี โรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์ได้สร้างคุณประโยชน์และผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพแก่สังคมมากมายหลายต่อหลายรุ่น สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำมาซึ่งความสุข นับเป็นอีกหนึ่งปรัชญาของโรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์ ธงน้ำเงินเหลืองยังคงโบกสะบัด หอนาฬิกาฤกษ์กังวานยังตีบอกเวลา พร้อมเสียงมาร์ชเบญจมะยังคงดังอยู่ในหัวใจที่เต็มไปด้วยอักษรย่อบช.